เรียกได้ว่าเป็นฮีโร่ที่คอยช่วยเหลือประชาชนที่ลำบากไม่รู้จักเหน็ดจักเหนื่อยค่ะสำหรับกันจอมพลัง ล่าสุดโพสต์ข้อความระบายความในใจตลอด 3 เดือนที่ช่วยเหลือเหตุการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา ก่อนนอนคืนนี้อยากให้ทุกคนอ่านจนจบนะ ตลอด 3 เดือนกว่าๆที่พวกเราทีมงานและอาสาสมัครมูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้ ลงพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชา เราพบทั้งความท้าทายใหม่ๆ และแรงกดดันที่ถาโถมเข้ามาในทุกวัน แต่สิ่งหนึ่งที่ยังคงประคับประคองให้เราก้าวต่อไปได้คือหัวใจ หัวใจที่อยากทำทุกอย่างเพื่อให้คนแนวหน้า ทหาร ตำรวจ แพทย์ พยาบาล อาสาสมัคร และประชาชนในพื้นที่ มีชีวิตประจำวันที่ปลอดภัย มีคุณค่า และมีศักดิ์ศรีในทุกลมหายใจ ในภาพนี้คือบังเกอร์หลุมหลบภัยขนาดใหญ่ที่โรงพยาบาลพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ หลายคนคงเคยได้อ่านเหตุผลของการสร้างที่นี่ไปแล้ว จนวันที่เสร็จสมบูรณ์ แต่สิ่งที่เรากับทีมบุคลากรทางการแพทย์มองไกลกว่านั้น คือการจำลองพื้นที่ใต้ท่อนคอนกรีต ให้กลายเป็นโรงพยาบาลสนามในยามวิกฤต เพื่อให้ทุกวินาทีของชีวิตมีโอกาสมากที่สุดที่จะรอด พื้นที่เล็กๆใต้บังเกอร์นี้จึงถูกแบ่งโซนไว้อย่างชัดเจน ระดับที่ 1 สีแดง ฉุกเฉินวิกฤต ระดับที่ 2 สีเหลือง ฉุกเฉินเร่งด่วน ระดับที่ 3 สีเขียว ฉุกเฉินไม่เร่งด่วน การแบ่งเช่นนี้อาจดูเรียบง่าย แต่ในยามที่ทุกวินาทีคือความเป็นความตาย มันคือสิ่งที่ช่วยให้ทีมแพทย์ตัดสินใจได้เร็วขึ้น และช่วยให้ผู้ป่วยอีกหลายชีวิตได้มีโอกาสกลับไปหาคนที่รัก นี่แหละค่ะ คือสิ่งที่เรายึดมั่นและเชื่อมาตลอดว่า ทำงานทุกอย่างทุกขั้นตอนผ่านการคิดบนหลักการที่เหมาะสม ทุกอย่างที่ทำที่สร้างคือหลักประกันของชีวิตให้กับคนแนวหน้า พวกเราจะยังคงทำต่อไปด้วยหัวใจเดียวกัน หัวใจที่อยากเห็นทุกชีวิตปลอดภัยมีชีวิตที่ดี จากหัวใจของทีมงานและอาสาสมัครมูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้ สำหรับคืนนี้ราตรีสวัสดิ์พรุ่งนี้ลุยกันต่อ ในขณะเดียวกันก่อนหน้านี้นะคะ กันจอมพลังก็เพิ่งจะมาอัดคลิปฝากไปถึงอินฟลูเอนเซอร์เขมรที่บอกว่าหากไทยไม่มีเงินสร้างรั้วให้ไปขอเขมรไม่ต้องจุดๆๆเก็บตังไว้ให้คนประเทศตัวเองไว้กินข้าวเถอะ
อินฟูเขมรลั่น หากไทยไม่มีตังสร้างรั้ว ให้ไปขอเขมร ผมก็เลยอยากจะฝากบอกอินฟูเขมรว่าไม่ต้อง เก็บตังไว้ให้คนประเทศตัวเองอะไว้กินข้าวจะได้ไม่ต้องหนีมาที่ประเทศไทย เพราะทุกวันนี้คนขแมร์เนี่ยยังหนีจากเขมรข้ามมาไทย แล้วก็มานั่งแบมือขอตังอยู่ข้างถนนอยู่เลย ไม่ต้องห่วงตรงนี้นะ my friend เอาตัวเองให้รอดก่อน แล้วเรื่องรั้วเนี่ยแค่ FC กันจอมพลังกับกันจอมพลังเนี่ยผมเชื่อทำไปได้ถึงพนมเปญน่ะล้อมวนรอบพนมเปญทัก3รอบกลับมาที่ไทยเงินยังเหลือ นะก็ฝากบอก my friend ไม่ต้องห่วงตรงนี้ห่วงตัวเองก่อนเห็นเนี่ยเข้ามาวันหนึ่ง50คนนะวันหนึ่งเกือบ100คนมั่งนะตอนนี้อยู่ที่ไทยเนี่ยจะเป็นพันๆอยู่แล้วที่เขารวบไปได้